แช่น้ำก่อนไหมครับอาจารย์ไม่จำเป็น
ผัก ไม่ไม่ไม่ต้องอยู่นี่ไม่เคยแช่น้ำก่อนเลย
อ๋อเอาลงนี้
ทีนี้ผักบุ้งก็เหมือนกับหอมเลยครับ คือปลูกจากภาชนะอะไรก็ได้ นะครับที่มีรูถ้าไม่มีรูเราก็เจาะเอา เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าเรามีภาชนะแบบไหนหรือว่าชอบแบบไหนเห็นไหมครับอันนี้จาก ตะกร้าขนมจีน อันนี้จาก กระถางหกนิ้วอันนี้จาก ตะกร้าตะเกียบไส้ซ่อน อันนี้จาก
สามนิ้ว
อ่ากระถางสามนิ้ว นี่ตัวประหยัดที่สุดอีกแล้วนี่ เห็นป่ะครับ แก้วใส่น้ำแก้วกินน้ำ อันนี้จาก อันนี้ก็ หกนิ้วอันนี้แก้วกาแฟ นะครับ เห็นบอกเพิ่นตัดหากน้ำครับเพิ่นตัดใบแล้วเพิ่นก็ตัดหากน้ำ นะครับอืม แล้วก็ เนี่ย เห็นป่ะครับหากกำลังขึ้นมาใหม่งามเลย
ขาวงามเลย
แมนครับอืม เออ
ต้นมันงามกระหากมันก็ออกคักนะ
แมนครับ พอแต่เฮาได้ภาชนะที่เฮาจะปลูกแล้วนะครับเนาะ เฮาก็เอาขุยบักพร้าวใส่คือเก่า ขุยบักพร้าวนะครับใส่กันเป็นกระถางนี่กระถางนี้เราก็ใส่เท่านี้นะครับเนาะ อ่า ถ้าเป็น เหมือนกันแหละภาชนะอื่นนะครับเราจะใส่แค่ค่อนๆขอบๆประมาณนี้ขุยมะพร้าวเหมือนเดิม จะแช่น้ำหรือไม่แช่ก็ได้ถ้าแช่น้ำมันก็จะอมความชื้นมามันก็จะดีนะครับเนาะแต่ถ้าไม่แช่เราก็ต้อง ลด
ผมทำ
ลดน้ำพรมน้ำให้ชุ่มเลยมีหลายคนถามมาเหมือนกัน เอ่ออะไรนะ การแช่ขุยไอการการปลูกผักบุ้งเนี่ยคือถ้าไม่แช่ขุยมะพร้าวเราจะทำยังไงเพิ่นคิดเพิ่นนึกภาพไม่ออก เนี่ยครับเนี่ยเราใส่ตะกร้าไว้อย่างนี้ก็ได้นะเห็นไหม เวลาเรารดน้ำเราก็เอาบัว
เออเออ
เอาบัวเทลงไปเลยแล้วน้ำมันก็จะไหลลงไปก็ช่างมัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเน้นว่าให้เปียก เปียกแฉะไปเลยเพราะทำไมถึงว่าเปียกแฉะเพราะว่ามันมีรูอยู่แล้วตูดมันอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นมันจะชุ่มของมันเองเปียกแฉะได้มันจะชุ่มของมันเองแล้วเราก็เอาเมล็ดผักบุ้งโรยลงไป
โรยเลย
ใช่โรยลงไปเลยเสร็จแล้ว ไว้พอหว่านแล้ว ให้หาอะไรครอบไว้ก่อนเนาะ หาอะไรครอบไว้อย่างเงี้ย
อืม
อ่าหรือว่าเราจะหว่าน อยู่ใต้ถุนบ้านก็ได้เสร็จแล้วมันงอก สามวันที่สามหรือวันที่ห้าพอเขางอกออกมาแล้วค่อยยกออกมาใส่กล่อง ใส่กล่องโฟมอ่าหรือถ้าถ้าเราหว่านแบบนี้อยู่อย่างนี้เราก็ปิดไว้ จนกว่าเขาจะงอก
อืม
ใช่ไหมครับ
งอกแล้วก็ไปใส่นู่น
ใช่ จนกว่าเขาจะงอกพองอกเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ ไปเตรียมกล่องโฟมเหมือนอย่างเมื่อกี้ เตรียมกล่องโฟมเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ไปหย่อนลงไปหย่อนลงไปเลยหลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรอีกเลยผักบุ้งนี้ง่ายที่สุดไวที่สุดละเพราะว่าสิบห้าวันก็เริ่มเก็บกินได้ครับ สิบแปดวันก็เริ่มขายได้แล้วครับ